ปีศาจขวางโลกณสนามเด็กเล่นกลางเมืองญี่ปุ่นมีเด็กชายกำลังวิ่งเล่นไล่ต่อสู้กันอย่างสนุกสนานโดยในขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างรุนแรงนั้น พวกเขาก็มองไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินมาในทางที่พวกเขากำลังเล่นกันโดยเด็กผู้หญิงคนนั้นถือแค่ตุ๊กตามาหนึ่งตัวเด็กชายกลุ่มนั้นเห็นว่าเด็กหญิงผู้นั้นมาเพียงคนเดียวพวกเขาจึงชักชวนเธอมาเล่นด้วยกันแต่เธอปฏิเสธที่จะเล่นด้วยเพราะเธอมองว่า เด็กกลุ่มนี้ เล่นกันค่อนข้างรุนแรงและอันตรายเธอจึงไม่อยากเล่นกับพวกเขาและเธอก็เลือกที่จะนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่แค่คนเดียวและวันต่อมาเด็กชายกลุ่มเดิมนั้น ก็ได้นัดกันไปเล่นต่อสู้ที่เดิมโดยพอมาถึงที่หมาย พวกเขาก็พบว่าเด็กผู้หญิงคนเมื่อวานที่ดูเป็นคนเรียบร้อย มานั่งรอพวกเขาอยู่ และขอเล่นกับพวกเขาด้วย ในตอนนั้นเด็กชายกลุ่มนั้นหันไปมองหน้ากัน แล้วหัวเราะ พร้อมกับทำหน้างงว่า เมื่อวานเธอยังปฏิเสธอยู่เลยแต่ทำไมวันนี้อยู่ดีๆถึงมาขอเล่นด้วยแต่อย่างไรก็ตามเด็กชายกลุ่มนั้นก็ให้เธอเล่นต่อสู้ด้วยตามที่เธอขอ และพอเล่นไปสักพักเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็รู้สึกแปลกมากว่าทำไมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ ถึงมีเรี่ยวแรงมากมาย และที่สำคัญเธอเล่นรุนแรงและจริงจังมากในขณะที่เด็กชายคนนั้นกำลังคิดเด็กผู้หญิงก็จับเพื่อนชายทุ่มลงกับพื้นอย่างรุนแรง ขนาดเพื่อนบอกว่าเจ็บเธอก็ยังไม่ยอมหยุดเล่นและกระโดดใส่เพื่อนไม่ยั้งพอมีคนห้ามและบอกว่าให้เธอหยุดเล่นเธอก็ด่าคนที่ห้ามกลับไปทันทีจนทำให้เด็กชายเหล่านั้นเลิกเล่นกระทันหันแล้วรีบกลับบ้าน พร้อมกับไปบอกพ่อแม่ของพวกเขาในทันทีวันต่อมาพ่อแม่ของเด็กผู้ชายเหล่านั้นก็มาที่บ้านของเด็กหญิงเพื่อต้องการให้เด็กหญิงขอโทษในสิ่งที่เธอทำกับลูกๆของพวกเขาแต่พอมาถึงเด็กหญิงกลับไม่ขอโทษแถมยังด่าพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นไปอีกซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้แม่ของเธอ รู้สึกแปลกใจมากว่าทำไมลูกสาวของตัวเองที่เมื่อก่อนมีนิสัยเรียบร้อยน่ารักถึงได้นิสัยก้าวร้าวแบบนี้ราวกับว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกของเธอเลยณตอนนั้นแม่จึงพาเด็กหญิงผู้นั้นไปยังวัดแห่งหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อซึ่งพอหลวงพ่อเห็นหน้าของเด็กผู้หญิงคนนั้น หลวงพ่อก็รู้ในทันทีว่าเด็กผู้นั้นถูกครอบงำด้วยวิญญาณร้ายหลวงพ่อจึงทำพิธีไล่วิญญาณร้ายให้ซึ่งในขณะที่ทำพิธีเด็กน้อยผู้นั้นก็แสดงกิริยาก้าวร้าวออกมาใส่หลวงพ่อทั้งด่าทั้งถุยน้ำลายทั้งแช่งสารพัดจนกระทั่งหลวงพ่อสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆเธอก็กรีดร้อง และลงไปนอนดิ้นกับพื้นอย่างทรมานก่อนที่จะหมดสติไปพอเธอรู้สึกตัวขึ้นมาเธอก็รีบกอดแม่แล้วร้องไห้ในทันทีโดยเธอได้เล่าให้แม่ฟังว่าวันก่อนตอนที่เธอกลับมาจากเล่นที่สนามเด็กเล่นเธอเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ มายืนดักอยู่ข้างหน้าเธอซึ่งสิ่งที่เธอเจอมันหน้าตาค่อนข้างประหลาดไม่ใช่คนแต่ยืนเหมือนคนมีแววตาที่น่ากลัวมีฟันแหลมคมมีเล็บมือที่ยาว และที่สำคัญมันยืนดักหน้าแล้วไม่ให้เธอเดินต่อตอนนั้นเธอพยายามจะวิ่งหนีแต่มันก็วิ่งตามเธอพร้อมกับกระโดดใส่เธอในทันทีและหลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยพอหญิงสาวพูดจบแม่ก็นึกถึงอามาโนะจากุทันทีเพราะว่ากันว่า อามาโนะจากุหรือปีศาจขวางโลกเป็นปีศาจที่มีนิสัยขวางโลกอย่างรุนแรงมันชอบเปลี่ยนนิสัยคนจากหน้ามือเป็นหลังมือโดยเปลี่ยนนิสัยคนที่นิสัยดี อ่อนหวานให้กลายเป็นคนก้าวร้าว โดยไม่มีสาเหตุซึ่งชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าใครเปลี่ยนไปโดยไม่ทราบสาเหตุแสดงว่าคนคนนั้นถูกอามาโนะจากุเข้าสิงแน่นอน